สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ข่าวดีเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะเพราะว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะชาว ลัคนาราศีธนูอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่พฤษภาถึงวันที่สิบสามมิถุนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยภาพรวมนะคะชาว ลัคนาราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้นะคะมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดจะทำอะไรก็ตาม อย่าประมาทเพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรตามใจตัวเองนิดนึงเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วมีอารมณ์เหมือนเด็กอยากทำอะไรทำไม่อยากทำก็ไม่ทำฉะนั้นท่านจะต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขให้สำเร็จในรอบสัปดาห์นี้ถ้าท่านมีความพยายามมีเป้าหมายที่ชัดเจนบอกได้เลยนะคะว่าสัปดาห์นี้จะเกิดข่าวดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องการเงินขออย่างเดียวอย่าทำอะไรตามใจตัวเองนะคะอย่าขยันเป็นวันๆอย่าขยันเป็นช่วงบางช่วงบางจังหวะท่านจะต้องขยันและลุยเพราะว่ามันมีความสำเร็จรอท่านอยู่จะมีเรื่องราวดีๆมีเรื่องตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นกับท่านโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ การงานชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าท่านคาดหวังสิ่งใดท่านจะประสบความสำเร็จการทำงานในรอบสัปดาห์นี้ถามว่ามีปัญหาไหมมีแต่ว่าจะเป็นปัญหา จุกจิก ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตและที่สำคัญนะคะจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวงาน ท่านจะได้รับข่าวและจะเป็นข่าวดีนะคะบางท่านก็จะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆและเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยท่านใดที่จะเริ่มต้นทำอะไรในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดพฤษภาธันวาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะท่านจะราบรื่น คล่องตัว มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โต ต่อมาหลายๆท่านจะค้นพบโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงาน เช่นมีคนเข้ามาให้โอกาส หรือตัวท่านเองจะค้นพบช่องทางการทำงานเพิ่ม ค้นพบถ้าค้าขายก็จะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ใน เรื่องการขยับขยายหรือว่า ช่องทางการขายใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านเป็นคนที่ฉลาดหัวไว มักจะคิดอะไรได้ในรูปแบบที่ ไม่มีใครทำได้เหมือนท่าน จะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆ บางท่านได้ไปยังสถานที่แปลกใหม่ได้สัมผัสกับงานใหม่ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ปัญหาเกี่ยวกับการงาน มีน้อยมาก ปัญหาเก่าๆจะจบลง ท่านจะมีความสุขกับการทำงานได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ด้วย บางท่านจะต้องเดินทางออกทำงานนอกสถานที่ และท่านจะได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆนะคะ การทำงานค่อนข้างที่จะมีความสุข สิ่งที่อึดอัดลำบากใจไม่ค่อยมี สิ่งที่อึดอัดลำบากใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจะหมดไปจากตัวท่าน ลุยให้เต็มที่ แต่ท่านต้องไม่ทำอะไรเหมือนเด็กนะคะ ต้อง ต้อง ต้องไม่เอาแต่ใจตัวเอง ทำอะไรทำให้สุด ทำให้เต็มที่ เพราะไม่มีอะไรเกินความคาดหมายของท่าน ท่านใดที่ค้าขาย สัปดาห์นี้พยายาม หาช่องทางใหม่ๆ มาช่วยกระตุ้นยอดขายนิดนึง หรือไม่ก็พลิกแพลงการขายเรื่อยๆ เพราะว่าท่านจะขายดีโดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆ หรือว่าค้าขายอาหารขายของกินนะคะ ขายอุปกรณ์การตกแต่งบ้านตกแต่งสวนปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับ ท่านจะขายดีมีออเดอร์เพิ่มนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงิน โอ้โห การเงินโดดเด่นค่ะชาว ลัคนาราศีพฤษภสัปดาห์นี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการนำเงินไปต่อยอดหรือว่าลงทุนเพิ่ม บางท่านก็ สัปดาห์นี้นะคะ ได้โชคลาภ ท่านจะได้เงินที่ท่านนั้น รอคอย ท่านใดที่กำลังรอคอยข่าวด้านการเงิน ท่านจะได้รับข่าวนั้นๆนะคะ และต่อมานะคะในรอบสัปดาห์นี้ หลายๆท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน ท่านใดที่ทำงานรับจ็อบ รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ รายรับของท่านจะมีมาอย่างต่อเนื่อง หากงานพิเศษของท่านห่างหายไป สัปดาห์นี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามาและท่านก็จะมีรายรับพิเศษเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันจะมีเงินพิเศษพิเศษซึ่งไม่ใช่เงินเดือนแน่นอนไม่ใช่เงินเดือนถ้าท่านมีภาระหนี้สินต่างๆท่านก็จะมีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่เป็นสัปดาห์ที่ท่านหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องและจะหมุนเงินง่ายด้วยไม่ค่อยจะฝืดเคืองเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามมักจะประสบความสำเร็จท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support เรื่องเงินเงินทองทองนะคะตัวท่านเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันหาเงินเก่งด้วยเช่นเดียวกันมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่าค้าขายซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือกำลังจะเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จท่านเป็นคนที่ มีวาทศิลป์พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีเป็นคนที่ใช้หลักการในการใช้คำพูดและบุคลิกท่าทางของท่านนะคะ ค่อนข้างที่จะวางตัวได้ถูกที่ถูกจังหวะถูกโอกาสส่งผลให้คนมักจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดถึงแม้ว่าท่านอาจจะเป็นคนที่บางวันก็ขยันบางวันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายอยู่บ้างแต่ถ้าท่านนะคะตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามท่านจะมีแผนการในการใช้คำพูดส่งผลให้ท่านมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวถ้ามีการพูดคุยเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้จะประสบความสำเร็จนะคะเกิดข่าวดีๆค่ะ ค่าใช้จ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับการทำงานบางท่านอาจจะต้องซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติมหรือว่าอุปกรณ์การทำงานนะคะชำรุดพังเสียหาย ต้องซ่อมหรือว่าซื้อใหม่หรืออาจจะเป็นการนำเงินไปลงทุนก็ได้สำหรับบางท่านนะคะหรือค่าใช้จ่ายจะหมดเงินไปกับการเดินทางบางท่านอาจจะมีรายจ่ายภายในครอบครัวจุกจิกนิดนึงถ้าท่านมีบุตรหลานที่ยังเล็กพยายาม ช่วงนี้นะคะพยายามอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมากกำเงินสดไว้นานๆเพราะว่าจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่าท่านหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องรายจ่ายที่เกิดขึ้นก็เป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นสามารถจ่ายได้ไม่ใช่รายจ่ายแบบจ่ายเป็นเงินจำนวนเยอะๆหรือว่าจ่ายเป็นก้อนนั่นเองนะคะ ใน สำหรับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในรอบสัปดาห์นี้ ท่านจะต้องดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วยนะคะเพราะว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีแต่ว่าไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าที่ควรได้ก็ได้ไม่เยอะ ฉะนั้นก็เสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะในเรื่องของความรักความรักในคนโสดในรอบสัปดาห์นี้เป็นคนที่ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจด้วยนะ สัปดาห์นี้ท่านท่านถ้าถ้าได้เพื่อนใหม่ท่านก็จะได้เพื่อนที่คุยกันถูกคอมีความคิดทัศนคติเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว เป็นสัปดาห์ที่ท่านนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุข ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง โดยภาพรวมสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ